มา สบายดีพี่น้องเนี่ย
ได้หรอวะ
มาเต้เต้สบายดีพี่น้องเหนื่อยนะขึ้น
เนี่ยจะทำ
สบายดีพี่น้องเนี่ยนี่เดี๋ยวเรื่อง
สบายดีพี่น้อง
ครับน้ำดีเลย
เป็นจังได มัดขาวมัดน้ำ
เราก็ทำไปช่วงดีๆไม่ซีก็เราก็ทำไปช่วง
เมื่อยบ่มวนบ่
ไม่
มวนบ่
มวนมวน สบายดีพี่น้อง แม่นี่ก็สิมาเอามาเขานะ
เดี๋ยวผมตอบนะพี่พี่มาขาวยังไงครับ
นะพี่มาจากมาจาก นี่ก็มัดใหญ่แน่เนาะ แม่ก็มามัดใหญ่เดี๋ยวจะต้องไปมัดดอก ตอนนี้เนาะ
เป็นเป็นหน่วยที่เท่าไรแบบไปดู
พอดี
มือที่เท่าไหร่ดะดิ
นาที่สอง
มือที่สองของวันอาทิตย์วันเสาร์กับวันอาทิตย์
แม่นเลยนะ
โฆษณาให้มันเป็นหนึ่งสอง
โอ้ โอเคโอเคได้เดี๋ยวซ้ำนี่ น้องเปียเนาะเนาะน้องเปียเนาะ มือไม้เนาะเนาะ
มัดเขาไม่ได้เนาะ
มาเขามือแรกได้เด้อ อืม เออย่อเบิ้งในที่ย่อเบิ้งเอาไปกองกันไว้เดี๋ยวมองได้มันเหียก็มาเก็บอีก กองคู่จะกันไว้ เออมันเหียก็มาเก็บ
เพื่อนเนี่ย
เก็บอีกเดี๋ยวเห็นบอมเหียอยู่ฮะ
แค่ไหนบ้าง แม่ก็เพ่เลย
หวยเพี้ยนก็เจ็ดอย่างก็เพี้ยนเนาะ
เดี๋ยวแล้วเขาอย่างนี้
แม่เดี๋ยวเบิดนี่เขาก็เกิน
เย็บมือเลย
กินเขาก็จนจุกอยู่ อดเอาแหน่บ่เฮ็ดบ่แดวก็ของตัวเอง มาก็สวยเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่สวยก็สิได้เอาในที่แถวนี่สามสี่ห้าไร่นี่ ของทีมงานมัดเขาเนาะ สาวเอื้อยสาวหนองเนาะ หลังจากหอบเขาแล้วได้กลับมามัดเขาซอยพอตอเนาะ พอมัดเขาผู้เดียวเพื่อนเนาะเห็นดิ โดนเพื่อน งานเฮามามัดเขาซอยพอเนาะ เด้อ โอ้ย โอ้หน้าแดงเนาะสีชมพูเนาะ เอ้ย
เมื่อยร้ายเหนื่อย
ขี้โมกกะเฮียเลยเนาะพี่น้องเนาะ วัด อ่ะซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสาวหลาสิไปมัดเขากันเด้อบัดนี้เด้อ ถือเหิงหลายมัน สิบ่เมื่อย
ปีเปียเนี่ย
นะ
ยังวะ
นี่จ้ะ
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะกูทุกคน ยังเหลืออยู่น้อยหนึ่งเนาะมัดมาหลายๆเติบแล้วนี่ ทางทำผู้เติบมาว่ายังยังจะแถวถึง
พูนอยู่เถอะผมตอนไหนมัด
เขาก็จิเครื่องต้องหักเนี่ยเต็มเนี่ย
นี่แหละคนแต่พวกนี้เขาไปผู้ที่เต็มเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งเครื่องหน้า เดี๋ยวมามาก็เตียง
ตัดแล้วเบิดแล้ว เยอะแต่มา
เฮ็ดคลิปไว้บ่
เนาะสาระเนาะตัวนี้เนาะ
บ่เลย
ฮะ
เฮ็ดของข่อยเฮ็ดไปเฮ็ดคลิปไว้บ่
เฮ็ดคลิปไว้เออเออ ผลเอ็นเอ็นเขาแค้นอยู่บนนอกน้องแพรวากับ น้องเปีย
เปีย โอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอามัดไง มัดบ่ขนาดไปเลย เฮ็ดจังซี่บ่ มัดไงหลาย
ดึงเขาแล้วก็ม้วนไม่ไหวพี่
บ่ได้บ่เปียก มันเด้งขึ้นติ
ดึงเขาแล้วก็หักมือไม่ไหว น้องเปียเนาะตัวนั้นเนาะ
โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย เขาเที่ยว
ปวด ตะเวนเนาะ ตะเวน ถือปลายไม้ด่ะ พวกในเขาหาให้
มาสวยมาสวยพี่น้องเอ้ย
เอาที่แพ้บอกพี่น้องที่ไหนยังกิน
มาพี่น้องมากินข้าวกัน มา ต้มไข่กับ ตำบักหุ่ง ขอบคุณมาก
แม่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 
และอันนี้เนี่ย อย่าง
มีอย่างตัวน่ะ
กว่า กว่าสิ่งไก่ใส่ผักสู้
แม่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 
เนื้อตำบักหุ่งได้ตำบักหุ่ง
แม่
ชวนในเบื้องเปีย
แม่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  แม่จุดแม่เอาเลย
เขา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 ใบบัวพอ
แม่ แม่ แม่
อืม
เห็นบ่
มันบ่เห็น
เขาจะว่าเขาเมา
อยู่ไหนบ่เนาะ
ตัวนี้คือพี่เขาเมาเรื่องมันเพีย เบิ่งบุขาด
แจ้งนั่งกินดีๆนี่ติจำสิแลน
เห็นบัว
อืมก็มันก็เย็นเย็นเนาะ
ทั้งดมทั้งรังก็เป็นน้องบัว
เอาใบบัวมา
ดูข่าววะ
พัดขนมใจนี่ค่ะ
ดูใคร
ดูข่าววะ
มีเขาอยู่ใส่อยู่บ้าน
เบิ่งเรื่องมี
ยังทำมันเหรอ
อืมอืมแบบนี้ พวกเราไม่ยังอยู่
มัน
แซ่บบ่แพ้
โอ้ยขอจะเบิ่ง
ฮะ
แซ่บแซ่บ มันเข้มเนี่ย
เอ้า
แต่จะฟัง ตุ๊ ตุ๊ตุ๊ตุ๊
คนสิมาอีกแล้ว
ก็เอาอยากใครใจ
หืม
ก็เอาแบบใครใจ ได้หรือมันจะมีอ่ะ
เบิดแต่คือ
มึงว่าเกี่ยว มึงว่าเกี่ยว
กูกินใบ
อืม
มาเลย
คืออะไร
ถ้ามึงกินใบกินอีหยังแท้
กินกานมัน
จริงมันสิไปหยังบ่ตายอ่ะ
อืม
เนาะมันกิน คือเจ้
ใบมันก็เหมือกแล้วใบก็บกมา
โอ้เขาหลุดเลยบ่
ใบมันได้วิตามินมา
เขายังกินแต่กะมันใบมัน
ผักบกใบมันก็เหมือกด้วย
เฮ็ดเว้ย
สบายดีพี่น้องก็
เฮ็ดดีๆที่มินเอ้ยสบายดีพี่น้องที่
สบายดีพี่น้องไอ้เต้
ว่า
อยู่หน้าคือเก่ากินบัวอีกมันจะ
โอ้ย
แบบอายเก่า
บัว จะได้ผู้ใดเขาสิเห็นเขาจักเขาหรอเขาอยู่พุ่น
ดิบนี้จัก
อ้ายผู้ใด
อ่านข่าว
อืม เขาก็ว่าสบายดีพี่น้องอยู่หน้าอีกแล้วสันน้ำอึดอีกแล้วสันคนมาอีกแล้ว
นี่เด้อนี่เด้อทะบินเด้อนี่เด้อ บ่อายเขาดอกมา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 โอ้
อืม
บ่เทื่อท่านผู้ชมเขาอยากเบิ่งหั่นเด้
เออสบายดีแต่ผู้ชมเขาบอกน้อยๆนี่โอ้เก่งเว้ยเขาว่ามันมาเขาเหี้ย
แอะแอะ ไม่อยากเข้ากล้องเขายังเนาะ
ย่านเขากองหายใจยากว่ามีนี่นะอายเขาเนาะ
ว่าอุทุไม้ยังกับมีเบิดเบิดแล้ว
เอาพ่อใจ
อ่า ถ้าสนใจก็มา
อืม เอา
ว่าหน้ามีก็เนาะใช้สนใจกับมาเกี่ยวเขาจะอะไรกันในเดิม
อ้าว
เนี่ย
เขาบ่สนใจ
อยู่
มาเกี่ยวกับบ่สนใจ
เยอะอ่ะเย่ให้ก็เกี่ยวเขาจะ ยังไงคะ บะอุทุแหละถามหน้า
มาเอานะ
อะไรคือต้องเรียกเขามาแต่เห็นเรือนหลังสีแดงแต่หามเขาเลยว่า ยัง หาเขาว่าอืม ใช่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 ไปเกี่ยวเขา มาอะไรเด้อ อืม
จับบ่
แฮะ
กินมาแต่หอบข่าววะ
อืม
หอบข่าวรอบแรก
อืมจะหมง
ไปคน
แม่กะน้ำแดงกะงามงาม
จาก นี่ขึ้นมาถึงแล้วเนาะ
แดงเนาะ
ถึงดุมแล้วไปแล้ว เหลืออีกน้อยหนึ่ง
พวกผมมัน เปิดได้เพิ่มเฉพาะฟ้าไปที่สองสามเอง
เอาทานผู้ชมในที่แพ้
เล่นนะ เอาเอา
มาเดินมากินเด้อ
เห็นแม่ แม่
แซ่บร้ายเจียวคำ
อ๋อ
จ้า
สูตรเด็ดเด้อเนี่ยไผบ่มีอาหารให้เอาไปลองทำเบิ่งเขาว่าหันใจ
เอามา หน่อย
คันบ่มีหมกพริกป่นหันเฮ็ดบ่ได้เด้อ คันตำเอาบ่ได้ ถ้าจังใส่คือเกินนะ บอกวิธีคะแนนที่จะแบบ
ลองดูขึ้นเบิ่งเสืออันนั้นเก็บเขาจาน เป็นจะได้
<laughs>
จำเสือเกาหลีหั่น เสือซาลาหั่นนะ ว่ะ เสียมาแต่เมืองนอกนะเขาฝากมาแต่
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาฝากมาแต่ใจ
หาเงินจะได้
มาจ้ะ
เรื่องจาก
แค่เก็บป่ามาเจอเรื่องใดดอกเครื่องมือสองครับพี่น้องเอ้ยไปซื้อในตลาด ตัว ตัว สิบบาท
จนเกือบ
ตัวสิบบาท
เด้อว่าเขามา
เอาดี
หาพัน สิบพัน
โอ๊ย
นะจบคลิปหน่อยดิ
ฮะ
จบคลิปหน่อยดิแบตสิเบิดละ
ฮะ บ๊ายบาย
อืม
ไปก็ไหลก็สั่งเลยเด้อ
โอ๊ยโอ๊ย อย่า น่า
นี่แหละให้หน้าที่ตายเนาะ
มื้ออื่นไปโรงเรียนได้บ่
เลยให้กันว่าเขาอย่างนั้นเนาะ แต่สิบ่ได้มาค้นหาเนาะเพราะว่ามันกลายมาแก่แล้ว
อื่นก็เป็นวันจันทร์เนาะ
อื่น
พวกนี้ก็สิได้ไปโรงเรียน บินบินเฮ็ดหยังหั่น ฮะ
เดี๋ยวเนี่ยเบิ้งมันเก็บเขา
เก็บเขาบ่ฮะ
เก็บใบเขา
ตา
เดี๋ยวจะเก็บ
พี่น้องเอ้ยท้าวบินเพิ่นเก็บเขา เนาะ อืออีตีพอตี
ทีเนี้ยเบิ้งที่แท้อันกินเป็นไร
ไปคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายนะ
มากินง่ายมันหมู
ปาด นี่นะเขายาดาสลายน้องหมอนี่น้อง
อ่ะ มาถ่ายเบิ่งให้ตอน ขนข่าวกองข่าวใช้ห้องห้ำอีกเตือนหนึงเนาะ
บ่ไรเช้าลาหมอนี่จะสิเอาไปใส่
เต็มมุ้งห่ำแล้วเนาะข่าวกันดิ มุ้งห่ำมันน้อยมัน
เอากับเย่บอก
ข่าวร้ายแล้ว
แล้วผมไปหาข้าว
ยังเหลืออีก เจ็ดแปดไฮ
ม่วนเขาลงที่ม่วนเขามาที่
เออให้แฟนมาตายเริ่มไป
ไปหาเบิ่งแพะ
ตัวเห็นอยู่ ของแท้จะเอาเดี๋ยวว่าอยู่ทั้งหัว
อืม พอหาบ่เห็น
เอาไปเห็นกับตัวนี้
อ้าวพอนะ
ฮะ
พอ
อืม
เอาไปไหนเพื่อน
โอ้แพ้แล้วเนี่ย มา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 
โอ้แถมมือจะไปไหน
เป็นจังได
นี่มันมันจับ
บอกว่าเฮ็ดอันนี้ขึ้นด้วยเหรอ
ขาได้
ปีนขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้นจะได้มันขึ้นบ่ได้
เออ
นี่แหละ
จูกงห้ำแล้ววะ เต็มมงห้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นผู้หั่นเลยเขายังครึ่งหน้าอยู่
โอ้
หักมากี่สิแหละนะ
โอ้ยังเหลืออีกน้อยหนึ่ง
ยังครึ่งอยู่
ยังอีกแล้วน้อยหนึ่งห้ากี่สิแหละนะ
ยังครึ่งหน้าเลย
พันทุดท้ายฮะ
นี่นี่ มาเบิ่งพัก
แม่กองน้ำไม่กินแน่ลูก
นี่กระพักอบกรอบ
ไปเยอะ
นี่นี่นะอันกระตุกนะหาเด้ออันกระตุกในแก๊สหันกอเส้นเต็ม
ยังไง
กระตุกน้ำในแก๊ส
โอ้ย เสือก็เสือเอ้ย เอาหนาภาษา
เออเออ โอ้ยน้ำน้ำเลย
เอ๊ะฟัก
ไป ไรเวลากลับบ้าน
ครับแล้ว
เกิดเมืองนอน
บ่เดี๋ยวแน่มึงแบบ มา
เออ เป็นหยัง แต่เป็นนาง โอ้ยังอีหยังบาทจ้ะ ฮะ
เขา
เข้าบาท
เออ
โอ้ ใจโตนเนาะบ๊ายบายนะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องมาจ้ะ
เอาเมื่อมึงวะ
เนาะ
ลองไว้ลองไว้เออ
เนาะดอกไม้เนาะพี่น้องงามงาม
เอาเลย
ดอกไม้ข้างหลังอ่ะโอ้งามเป็นงามเนาะอันนี้ก็บรรยากาศตอนเมื่อเนาะ
กินข้าวเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแห้ง กินข้าวพี่น้อง ลาบหมูลาบหมู ลาบหนูลาบหนู เออ เออ
เนาะพี่น้องเนาะเรื่องดอกไม้ ดอกหญ้า บรรยากาศยามแลง
อันนี้ก็ตะเวนกาสิโตกินเลยเนาะ
ขี่รถผ่านภาษามาใหม่ๆแค่ยานบ่แพ้
เอออย่า ก็ต้องเล่านะ
ร้อนเป็นร้อนบ่ ได้แบบมุมสูงๆดิ คันคันมีใหม่เซลฟี่เนาะ
โอ้ยแขนข่อยซ้ำเนี่ย
อ่าก็แม่ผู้ใดอยู่ข้างหลังค่ะ
คือต่อหน้าเนาะ
แม่ผู้ใดข้างหลังอ่ะ
นี่นะถ้าเป็นการนอนอยู่เด้อ
เอาเป็นคนนอนเย็นท้องเลย
ได้ทวิน
บ้านเลย
ไปทายมึงข้างหน้าเลยเหรอ บ่อย
ต้องหาบรรยากาศจะดีอยู่ดอกเออ
อ่ะยากหาเนาะ
เนี่ย
อ่าขอตัวลาไปก่อนอีกบาทนึง ตัวลาไปก่อนนะ
ขอลาไปก่อนเนาะ
อ่าฝากนะที่
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์
เออ โอ้แข่งไฟไปตัดนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ บ๊ายบาย
จองพอดู
ต้องพอดูมาแล้วเนาะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย